ำนวนประชากร 100,000 คนหรือว่าร้อยละ 2 นะคะ
นายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ตลอดจนความเจริญก้าวหน้าแก่
สุรวิทย์ ศักดานุภาพ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระยอง
วันนี้ถือเป็นนิมิตหมายที่ดี ซึ่งพวกเราได้มาร่วมพิธีเปิดโครงการกับพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
And the next, thank you so
ลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทน
กล้องด้านหลัง
ใจได้ไปเป็นผัวชาวบ้านน้องต้องทำ
เชิญเลยครับพี่
เราไม่ทันจะรู้ได้ไงอ่ะ
เหตุเวลาประชาชนแจ้งเหตุไปจะ
ให้คำความรู้เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองของประชาชนที่มาวิ่งหรือว่ามารับบริการในวันนี้ 9การลดทางโรคหลอดเลือดสมอง
นะครับกรุณาไปที่รถของท่านด้วยนะครับเรียนว่า
3-4 แล้ว
ท่านใดที่บริจาคนะครับ100 บาทนะครับขอเรียนเชิญนะครับมาลงทะเบียนที่กองบริการนะครับเพื่อ บริการถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายรูปกับทางท่านบริการนะ ด้วยนะฮะ
10 ภาษาในนั้นเลยตัวนี้มันสามารถแปล
เรากำลังทยอย